กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ารับชมช่องน้องคำเด้อมื้อนี้ก็แดดแห้งอีหลีปะลุงเอ้ยแดดแดด
สบายดีพี่น้อง
<laughs> ใกล้ซอนวันเกิดไอคิวแล้ว อันว่าสิเมื่อบ้านก็ยังบ่ทันละเมื่อสิให้พอไอคิวเมื่อก่อนมื้อนี้สิให้เมื่อเอาหยังถ้าเบิ่งนำกันเนาะว่าสิพอไอคิวสิเมื่อเอาหยัง
<laughs>
พอไอคิวสิไปไสบ่ว่าสิไปฮอดบ้านบ้านป่าบ่หรือแนวใด
จักสิฮอดไสเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ถ้าเบิ่ง แม่น
สงสัยสิแว่บ่หาแว่ไผว่าหาแว่ก่อน
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็ส่งบุญนั่นส่งเฮือเนาะข้างๆบ้านนี่แหละพี่น้อง
เพียงเรือบ้านไกล
อ่านเป็น เป็นบ้านอันน้องซ้ายใหญ่หรือว่า เป็นน้องร่วมเนาะ
อืม
น้องร่วมเฮาก็เลยแบบว่าสิพาคิวไปเบิ่งซะก่อนเพราะมันใกล้บ้านมีอะหมากพละมีหยังประมาณนี้นะสิพาคิวไปเล่นซะก่อนสไลเดอร์
สไลเดอร์ สไลเดอร์เพิ่นว่าบอกพลาด <laughs> มักตะลูด
สไลเดอร์นั่นแหละ อืมแต่พอไอคิวมาเยี่ยมแม่ใหญ่เจิ้นพร้อม พังเบิ่งว่าเพิ่นสิว่าแนวใดเนาะมาเยี่ยมแม่ใหญ่เจิ้นพร้อมแล้วก็เมื่อเอาอิหยังนั่นแหละจะเอาหยังแหละเมื่อเบิ่งนำกัน <laughs> สิได้หยังมาไปไปเมื่อ
เมื่อบรรณาการพี่น้องเอ้ยเมื่อเยี่ยมอันแม่ใหญ่
อยู่กับป้าโตย
เมื่อจอบแม่ใหญ่
อาบน้ำไปพี่ลูก
เมื่อบ้านป่ามื้อนี้ที่จังหวัดไซเดอร์
เฮ้เฮ้เฮ้
<laughs> ทางก็เปื้อนเปื้อนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพื่อสิมาฮอดก็โดนเติบทางยากยากคือเฮาถ่ายเบิ่งเลยหน้าบ้านเฮานี่ปาดโธ่แฮงแฮงทางมุ่นกว่าหมู่เลย เปื้อนกว่าหมู่เลยนี่หน้าบ้านนี่มันเละเลย ทางเมืองนี่ก็โอ้ยโค้งหลายบ่อนทางก็เปื้อนเปื้อนบัดนี้ค่อยไปค่อยมาแล้วก็สิเพื่อสิฮอด ขี่รถน่ะประมาณชั่วโมงพู้นแหละ ชั่วโมงหนึ่งไป ไปกลับมาอีกชั่วโมงหนึ่งไปกลับสองชั่วโมงเฉพาะเฉพาะขี่รถสองชั่วโมงไปกลับ เพื่อสิฮอดไกลเติบพี่น้องเอ้ยไปไปกันเลย พี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอดบ้านแม่ใหญ่จื้นแล้ว <laughs> มาฮอดบ้านปาสนีแล้วฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยทางลำบาก <laughs> เพื่อมาฮอดคุ้มหลายหลายแต่ก็บ่ได้เปื้อนปานใดเนาะก็ธรรมดา แต่ว่าคุ้มหลายมุ่นหมดแล้วทางน่ะ ทางน่ะมันสิเป็นคุ้มหมดแต่ว่ามันก็แห้งแน่แล้วเนาะมันแดดปาสนีอยู่ไสน้อคือบ่เห็นวะคือบ่เห็นปาสนีวะ มีแต่แม่ใหญ่จื้น จักไผมาสองคน สงสัยจะมาเล่นนำพ่อใหญ่จอย โอ้เฮือนครัวแล้วเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้เอ้า บ่ได้มาหลายมื้อ บ่ได้มาหลายมื้อแล้วเลยพี่น้องโอ้ย เออ แหมเรียบร้อยมาบัดนี้ คอยเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งก่อน โอ้ปลดเกิบเขาได้บัดนี้ ปลดเกิบเข้ามาบัดนี้ยันเปื้อน ปาดโธ่ ปาดโธ่แล้วแล้วบัดนี้โอ้ย สะอาดสะอ้างบัดนี้ เออ คักๆๆบัดนี้ สบายบัดนี้ บ่เปื้อน โอ้ใส่หน้าต่างทางนี้ฟอก ทางนี้ปิดเลย บ่มีทางออก ทางออกข้างเดียว ทางทิศเหนือนี่เป็นห้องน้ำสงสัยสิเป็นห้องน้ำเข้าไปเบิ่งก่อน ทางนี้เป็นช่อง ช่องลม <laughs> ทางนี้เป็นช่องลม ลมพัดวีวีวี คันไปอัดเลยนี่กะ มัน ย้านมันมืดเนาะคันมาอัดเลยนี่คันปิดตายนี่ เพิ่นก็เลยจงปองไว้ ช่องว่าง <laughs> เป็นตาย้านขโมยปีนเขาพี่น้องเอ้ยนี่ ขโมยปีนเขาทางนี้แล้วบัดนี้ ขโมยสิบ่ปีนเข้ามาบ่ เป็นปอง เป็นปองเลย นี่ ห้องนี้เป็นห้องว่างนะนี่ห้องนี้ว่าง เอาไว้ตากผ้าก็ได้ห้องนี้เนาะ เฮ็ดห้องตากผ้า ตากผ้าไว้นี่เวลาฝนตกผ้าเข้ามาไว้นี่ นี่เป็นห้องน้ำทางนี้ ปาดโธ่ห้องน้ำกว้างพี่น้องเอ้ย เราสิเข้าไปเบิ่งห้องน้ำก่อน ปาดคักอะลิโอ้ยกว้างคักอะลิห้องน้ำ ปาดโธ่ สบายบัดนี้ ห้องน้ำก็อยู่ใกล้เรือนพี่น้องเอ้ย อืม ห้องน้ำก็อยู่ติดเรือนเลยบัดนี้สบายเข้าห้องน้ำก็ง่าย ลุกจากบนนอนก็เข้าห้องน้ำเลย เวลาฝนตกก็สบายเนาะเฮาก็ บ่ได้ย่างแข่งฝนไปเข้าห้องน้ำแต่เก่านะ เวลาฝนตกนี่ก็สิย่างแข่งฝนไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำอยู่ไกล ต้องได้ตากฝนไป แข่งฝนไปเปียก อันนี้สบาย ห้องน้ำอยู่ติดเฮือนเลย เวลากลางค่ำกลางคืนก็ง่าย บ่ได้ย่างออกนอกเฮือนเวลาเข้าห้องน้ำกลางคืนกลางคืน <coughs> เรียบร้อยพี่น้อยปูพื้นเรียบร้อยโอ้ย คักๆบาด บ่ได้มาหลายมื้อเลยพี่น้อยโอ้ย แตกต่างไปเลยแตกต่าง บ่คือเก่า
สำบายดีเด้อพี่น้องแม่ยาจื้นไปตากล้องเนาะมื้อนี้ พออันเท้าคิ้วเพิ่นก็มาเอาเครื่องเพิ่น มาหลายมื้อแล้วแหละ
มาหลายมื้อ
จักแม่นยังแหละทางในเครื่องใส่เพิ่นนั่นแหละ ของผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ สบายดีเด้อ
ก็สิเมื่อพุ่นบ่
สิมาเปิดอยู่เฮือนเพิ่นพอแล้วบ้านเพิ่นพอแล้ว
นะ
ลืมพาไปแล้ว
มาพี่กัน มาพี่กันบ่ได้ไหนเนาะ
เพิ่นก็ยังบ่ได้เอาเมื่อเบิดพี่น้องเอ้ย คอยเมื่อเด้อลูกเอ้ย
อย่าไปผูกในนั่นผูกคนละโซน ถึงบ่เลย เขาเกี่ยวเขาแล้วแต่นะเขาดำก่อนเนาะ
เกี่ยวมาตัดแล้วนั่นเลย พ้นห้ำเนี่ย
ว่าสิ งามเลย มันเข่ง เสียงมา
ว่าดึง
ยังอยากย่านอยู่ดึงลง
ว่าเป็นตาเป็นตานุดได้ตัว แน่แน่แน่นุด
พ่อบ่รู้ดอก
นุดกับผูกไหม
มันบ่นักกว่าหมูเปล่า
สบายดีเด้อพ่อใหญ่จอย
สวัสดีพี่น้องโอ้ ว่าจะมามัดอันเครื่องนี้ซอยพอ น้องคิ้วเพิ่น
แล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อไหร่บ่ไหว
ไม่ได้ใส่นี้
มันบ่นักปานใด
ยังอีกทงหนึ่งได้พร้อมนะ อยู่ในหันเด้ ทงสำกันนี่แหละ
มาลุ้นมาส้มกันพี่น้องจักสิมีหยังอะไรอยู่ในกล่อง
เออมีนั่นแล้ว
เฮาก็ยังบ่ฮู้เฮาบ่ทันเปิดเบิ่ง ขอขอบใจอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจ เอฟ ซี ผู้ที่ ฝากมาให้เนาะเฮาก็ เมื่อใครเบิ่ง <laughs> อืมผู้ใหญ่ใจดี
นั่นแหละทางไทยพูน ทางไทยพูนล่ะ
พอแล้ว มาต่อกับตัวเก่า เต็มรถเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยผู้ ทางเมืองมีแต่คุม ตูนคุม <laughs> จักเครื่องสิเฮียอยู่ไสเด้อพี่น้องเอ้ย ลุ้นมาส้มกันว่าสิฮอดไส
ถึงปีนี้ยังบ่ย่างมัน
สำหรับคลิปนี้เราก็สิขอลาคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องไว้พบกันคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ สบายดี